ฌาร์ม โอสถานนท์เข็ดแล้วการแต่งงานติดใจชีวิตโสดรับเป็นสายเปย์ เพราะประสบการณ์เรื่องของชีวิตคู่ไม่ราบรื่นจนต้องแยกทางกับอดีตสามี ทำเอาฌาร์ม โอสถานนท์ถึงขั้นเอ่ยว่าตอนนี้ยังเข็ดไม่อยากแต่งงานพร้อมเล่าปาฏิหาริย์ของงานละครกับพญานาคทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ โสดมา สี่ถึงห้า ปีแล้วรู้สึกว่าตอนนี้มีความสุขอยู่แบบนี้เหมือนได้อยู่กับตัวเองไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าไม่ได้เปิดใจเราไม่ได้รีบร้อนเราไม่ใช่เด็กแล้ว เราเคยผ่านเรื่องราวความรักรู้สึกว่าถ้าอยู่กับตัวเองมีความสุขได้เหมือนกันมีคนจีบไหม ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่เราไม่อยากที่จะทำให้เขาเสียเวลาถอยมาก่อนเลยคนที่เข้ามาก็มีฝรั่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยที่ทักมาในวงการหรือนอกวงการ นอกวงการส่วนใหญ่นักธุรกิจอายุมากว่าชอบผู้ใหญ่หลังจากที่โตขึ้นมาแล้วตอนเด็กๆจะมีสเปคของเราที่วางไว้ชอบคนผิวเข้ม จะมีสิ่งที่เราต้องการตั้งแต่สมัยเด็กคิดว่านี่แหละมันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราเจอความรักที่ดีได้ เพราะว่าการที่เรามีสเปคเรามองภาพว่าจะต้องดีนี่คือสิ่งที่เราต้องการแต่ว่าถ้ามีคนเข้ามาในชีวิตแล้วเขาไม่ได้ตรงสเปค แต่เขามีความเป็นไปได้ที่เป็นคนดีและเหมาะกับเรามากแต่เราไม่มองเขามันคือการที่เราปิดกั้นโอกาสที่เราจะได้เจอคนดีๆคนหนึ่งเพียงแค่คำว่าเขาไม่ตรงสเปคเรา คิดว่าอะไรที่ทำให้คนไม่กล้าเข้าหาเราไม่รู้ก็นั่งรออยู่เนี่ยไม่ปิดกั้นแต่จะมีความกลัวอยู่นิดนึงถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะบอกตัวเองว่าให้ตัดสเปคไป ถึงบอกเราคงไม่เชื่อเพราะว่าเราก็ต้องลองผิดลองถูกก่อนอยากเจอด้วยตัวเองเจ็บเองเรียนรู้ไปตอนนี้พร้อมเปิดโอกาสเลยไม่ต้องผู้ใหญ่ก็ได้เด็กก็ได้ เรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จในความรักได้ไหมได้ค่ะเวลาที่อยู่ไหนเราพูดถึงคนของเราแล้วมีความสุขที่เล่าให้คนอื่นฟังเราอยากได้แบบนี้เมื่อก่อนแล้วโดยรวมมันจะไม่มีความรู้สึกเป็นธรรมชาติแบบนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการที่เรารักตัวเองเราถึงจะส่งต่อความรักนั้นให้คนอื่นได้ รักคนอื่นมากกว่าตัวเองตอนนี้ยังไม่ได้รักใครก็โสดมานานตอนนี้รักตัวเองอยู่ สมัยก่อนไม่ใช่แค่ความรักเรียกว่าเอาใจดีกว่าชาเป็นคนสุดโต่งเราจะทำเต็มที่จนลืมไปว่าบางครั้งมันไม่ใช่ตัวเองเราปรุงแต่งสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่เพื่อให้เขามีความสุข แต่เวลาเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยแต่เวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาความอดทนของเรามันจะมีขีดที่น้อยกว่าถ้าเราเป็นตัวของตัวเองแฮปปี้ไปเลยมันสามารถที่จะทนได้ยาวกว่าหรือเปล่าอันนี้ที่คิดนะ รักและสายเปย์เรียกว่าเอาใจในชีวิตก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยจ่ายอย่างเขาใส่แว่นสวยเขาไม่ได้อยากได้ด้วย แต่เราวกกลับไปละซื้อทำไมถึงเลือกเปย์ผู้ชายเราคิดว่าอยากให้เขาจดจำมั้งอยากให้คนรอบข้างมีความสุขอะไรที่ทำได้ก็ทำพ่อแม่ว่าไงบ้างลูกสาวเปย์หนุ่ม เรื่อยๆค่ะใครจะโอเคและอย่าว่าแต่พ่อแม่เลยเพื่อนทุกคนก็พูดกันหมดละ ความรักครั้งก่อนเลิกกันยังไงสถานการณ์พาไปเราคิดว่ามันเป็นความรักของคนสองคนแต่มันมีองค์ประกอบหลายอย่างครอบครัวหรืออะไรปัจจัยมันเยอะ ไม่ได้พูดถึงเคสล่าสุดนะชารู้สึกว่าสิ่งที่จุกที่สุดคือการที่จะเดินถอยออกไปทั้งๆที่ยังไม่อยากถอยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เพราะบางครั้งถึงสุดทางแล้วมันได้องค์ประกอบรอบข้างไม่ได้แล้วมันไปต่อยากแนะนำคนที่มาถึงทางตันแล้วไปต่อไม่ได้ ไปให้สุดลูกหลายๆคนที่อยู่ในจุดนั้นถ้าไปไม่สุดจะคาใจอีกใจหนึ่งอยากจะบอกว่าถอยเถอะมันไม่มีกฎตายตัวสำหรับความรักตอนนี้ความรักยังสวยงามอยู่ไหม ควรที่จะสวยงามสวยได้ถ้าเราเลือกที่จะรักให้เป็นถ้ามองกลับไปเสียดายไหมที่ตัดสินใจแต่งงาน คิดว่าเสียดายแต่พอเราอยู่ในจุดนั้นเราก็คงจะทำแบบนั้นแหละเพราะว่าเราสุดโต่งเด็กจะมองวินาทีเดี๋ยวนี้ฉันโอเคไม่ได้มองอีกยาวไกลว่าเป็นยังไงแต่ถ้าทุกวันนี้เราจะมองยาว ตอนนี้อยากได้คนแบบไหนในชีวิตอยากได้คนที่เข้ากับเราได้โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยมันไม่จำเป็นต้องยากขนาดนั้นถ้ามันจะใช่มันก็ใช่ไม่ต้องบุกไปตามหาต้องรวยไหม ไม่แค่แต่มีหน่อยก็ดีมันเป็นองค์ประกอบความหล่อไม่เกี่ยวแล้วตอนเด็กๆต้องหล่อนำมาก่อนตอนนี้ขอแค่พูดกันรู้เรื่อง อายุก็ไม่ต้องมากกว่าแล้วถึงแม้จะเจอคนที่ใช่ยังไงก็ไม่แต่งงานแล้ว ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะแต่งมันผ่านมาแล้วอะมันยังเข็ดอยู่ถามเรื่องสายมูบ้างได้ข่าวว่าชอบเรื่องพญานาค เป็นคนที่ไม่ลบหลู่อะไรอยู่แล้วพญานาคก็นับถืออยู่แล้วแต่มีครั้งหนึ่งเคยไปทำงานที่กระบี่พักที่โรงแรมหนึ่งช่างแต่งหน้ามาแต่งที่โรงแรมบอกว่าดีใจจังเลยที่ได้มาแต่งเราที่นี่เพราะว่าได้มีโอกาสมาไหว้สะดือพญานาค เขาก็ขยายขยอบอกต้องมาไหว้ของงานที่นี่เลยนะเราก็ฟังไว้เขาพูดหลายทีมากเราก็ถามอยู่ไหนเขาบอกอยู่หน้าโรงแรมเดินไปสิบเก้าถึงเลย เราก็โอเคได้พอทำงานเสร็จเราก็ไปกราบไปมือเปล่ายกมือไหว้ไม่ได้เล่นละครมานานมากรู้สึกคิดถึงมากอยากเล่นละครเลยบอกท่านถ้ามีโอกาสอยากได้ละครบทดีๆสักเรื่องแอบรีบขอภายในสิ้นเดือนนี้นะคะเราก็ไม่ได้คิดอะไรกลับมาถึงกรุงเทพไม่ถึงยี่สิบวันมีบทละครติดต่อมาจากที่หายไปนานหลายคนคิดว่าชาไม่รับละครและละครนี้เกี่ยวกับพญานาคขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ